เรามีสติสัมปชัญญะดี เราเห็นการปรุงแต่งของจิตอยู่ แต่เราอะเลือกที่จะเอาคุณธรรม เข้าไปกรอง เปรียบเหมือนน้ำใสนั่นเอง
อืม ค่ะ
เราใช้หลักธรรม ซึ่งพระธรรมพระพุทธองค์กล่าวว่า เมตตาธรรมค้ำจุนโลก เราเอาความเมตตาเข้าไประงับดับการปรุงแต่งของจิต
อืม
เมตตาเนี่ยอย่างเดียวไปไม่รอดนะลูก ต้องมีอุเบกขาด้วย
อืม
วางใจเป็นกลางๆ และไม่มองไม่มองผัสสะที่มากระทบว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี ให้มองผัสสะที่มากระทบนั้นว่าเป็นบททดสอบคุณธรรมของเรา
อืม
พอมันวางใจเป็นกลางอย่างนี้ แล้วระลึกถึงธรรมที่ทำให้เรานั้นสงบร่มเย็น เขาเรียกว่าน้ำใสมันเข้าไปมากพอลูก
ค่ะ
น้ำสีนั้นมันก็จะจางลง
อืม
เราก็จะเกิดปัญญาญาณ และหาวิธีการแก้
อืม
ปัญหานั้นได้
ค่ะ
เพราะว่าในแต่ละเวลานาทีที่เราดำเนินชีวิตอยู่ มีผัสสะมากระทบ ยิ่งถ้าอยู่กับหมู่มาก ผัสสะก็เยอะมากเป็นเรื่องธรรมดาปกติ
อืม ค่ะ
แต่สมเด็จพ่อกล่าวไว้ว่า สาวกของพระองค์นั้นที่ตั้งใจลงมาเพื่อบรรลุธรรมในโลกมนุษย์ จะบรรลุธรรมกันได้โดยง่ายกว่าอยู่ที่พรหมโลก
อืม
ก็เพราะว่าผัสสะเยอะ เป็นตัวทดสอบใจให้เห็นว่ายังเหลืออะไรอยู่
อืม